สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องคาเทรนช่องที่จะพาคุณไปอัปเดตข่าวสาร รีวิวและคุณสมบัติเด่นของรถยนต์รุ่นใหม่ๆจากทั่วทุกมุมโลกก่อนที่เราจะเริ่มคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่จากเรานะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ Nissan Cedric ปี สองพันยี่สิบห้า รถซีดานระดับพรีเมียมที่กลับมาอีกครั้งในโฉมใหม่ล่าสุด ผสมผสานความหรูหราและเทคโนโลยีสมัยใหม่ไว้อย่างลงตัว การกลับมาครั้งนี้ของ Cedric ถือว่าเป็นการตอบโจทย์กลุ่มผู้ใช้ที่ชื่นชอบความสะดวกสบาย ความเงียบและดีไซน์เรียบหรูในสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Nissan Cedric สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ทันสมัยและหรูหรายิ่งขึ้น เส้นสายตัวรถเน้นความโค้งมนที่สง่างาม กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมไฟหน้าแบบเลดทรงเพรียวเพิ่มความดุดันและล้ำสมัยเส้นไฟท้ายถูกออกแบบให้ต่อเนื่องทางด้านหลัง ดูมีความเรียบหรูและไฮเทคล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วเสริมความหรูหราและความมั่นใจบนถนน ภายในห้องโดยสารของ Cedric ใหม่มาพร้อมวัสดุคุณภาพสูงเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศและฟังก์ชันนวดในบางรุ่นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันและหน้าจอแสดงผลกลางขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วทำงานร่วมกับระบบ Infotainment ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพสูงจาก Bose ช่วยเพิ่มประสบการณ์การขับขี่ให้น่าประทับใจยิ่งขึ้น ด้านสมรรถนะ Nissan Cedric สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยห้าสิบ แรงม้าทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที พร้อมระบบขับเคลื่อนล้อหลังเพิ่มความนุ่มนวลและความเงียบในห้องโดยสารอย่างชัดเจน อีกทั้งยังมีระบบไฮบริดให้เลือกในบางตลาด ช่วยประหยัดเชื้อเพลิงและลดการปล่อยมลพิษ ระบบความปลอดภัยก็ไม่แพ้กัน Cedric รุ่นใหม่นี้มาพร้อมเทคโนโลยี Nissan Safety Shield สามร้อยหกสิบ เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบแจ้งเตือนจุดบอดระบบช่วยควบคุมให้อยู่ในเลนและกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในทุกสถานการณ์ ความโดดเด่นอีกอย่างคือระบบกันสะเทือนที่ออกแบบมาใหม่ช่วยให้การขับขี่มีความนุ่มนวลและมั่นคงแม้ในสภาพถนนที่ไม่เรียบ เสริมด้วยระบบควบคุมเสียงรบกวนจากภายนอก ทำให้ภายในห้องโดยสารเงียบสงบเหมาะกับการเดินทางไกล Nissan Cedric สองพันยี่สิบห้า เป็นรถซีดานระดับหรูที่ตอบโจทย์ทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและความปลอดภัยเหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถยนต์ที่มีบุคลิกสุขุม ภูมิฐานและทันสมัยถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองในปีนี้ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญที่สุดกดติดตามช่องคาเทรนของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจอีกมากมายขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ